วันนี้นะครับเราก็มา พูดคุยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ Dojo Swap นะครับของ Shinja หรือที่เราเรียกว่า อะไรก็ตาม เอาแหละวันนี้เราจะมาพูดนะครับเรื่องของตรงนี้ด้วยกันเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาพูดถึงเหรียญตัวหนึ่งนะครับที่มีสัญลักษณ์เป็นนินจานะครับใช้สัญลักษณ์ชื่อว่า Shinja นะครับส่วนใหญ่คนเรียกว่าชินชาแล้วนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้นะครับราคาของ Shinja ได้ร่วงต่ำกว่า มาตรฐานไปแล้วนะครับคือตกศูนย์ไปแล้วเหลือ0 14ตัวนะครับแบบไม่มีวันที่จะเงยหัวขึ้นมาได้ แม้แต่ตอนนี้นะครับเรื่องของโปรเจกต์ของ Dojo Swap นะครับกำลังจะมา และคาดว่ามาแล้วและผมอ่านบางคอมเมนต์บอกว่า Dojo Swap ในตอนนี้นะครับ ยังไม่ completely เท่าไหร่คือยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์อาจจะมีบั๊ก หรือมีปัญหานะครับก่อนอื่นเราจะพูดถึง Dojo Swap โดยสังเขปก่อนนะครับและสำหรับใครอยากจะรู้จัก Dojo Swap จริงๆนะครับอยากที่จะเข้าใจทางเทคนิคจริงๆหาช่องอื่นดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Shinja เกี่ยวกับ structure เกี่ยวกับโครงสร้างแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการเก็งกำไรนะครับจับประเด็นให้ถูก เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ Shinja เนี่ย หรือที่เราชอบเรียกว่าชินชานะครับหรือชินช้านะครับโยไปโยมานะครับราคาของมัน มีแต่ จะลดลงนะครับ ซึ่ง ตามที่ผมดูตอนนี้นะครับยังไม่มีทีท่าเลยว่าจะอัพ หรือว่าจะราคาเนี่ยจะพุ่งขึ้นมา เนื่องจากตอนนี้โปรเจกต์นะครับ ก็เริ่มที่จะทำแล้ว นะครับคาดว่าเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของตัวงานเนี่ย ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่น่าจะเจอบั๊กหรือเจออะไรพวกนี้ นะครับตอนนี้ก็ได้ ไปงานดูไบเรียบร้อยนะครับย้ายไปย้ายมาเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับตอนแรกเนี่ยเราได้นึกว่าไองานดูไบเอ็กซ์โปเนี่ยนะครับของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย น่าจะ มี ในช่วง ปลายเดือนกุมภานะครับหรือต้นเดือนมีนาผลปรากฏเลื่อน นะครับจนมาถึงในช่วงวันที่ 16 17 18 มีนาเนี่ยจะเป็นตัววัดเหมือนกัน ฉะนั้นหลายคนนะครับถ้าเกิดพูดถึงการเก็งกำไรตอนนี้ Shinja เนี่ยเข้ากระดานไหนไปแล้วนะครับ L Bank Bitmart โอ้ยมีหลายหลายกระดานเลยนะครับ เป็นส่วนใหญ่เป็นกระดานเล็กๆนะครับ และช่วงที่เข้ากระดานที่top form ที่สุดคือ Bitmart นะครับทำให้ราคาของ Shinja เนี่ยขึ้นไปถึง 4,000 ที่ 0.13 ตัว แล้วพอหลังจากนั้นราคาก็ร่วงหมดเลยไม่ว่าจะเข้ากระดานไหนนะครับ ตอนนี้กระดานไม่ใช่ตัวแปรแล้วนะครับ ที่วาฬจะเข้ามาอุ้ม เนื่องจากว่าไอ้โปรเจกต์การเข้ากระดานเนี่ย จังหวะของ Shinja ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าราคาของ Bitcoin และ Ethereum ร่วงลดอย่างรุนแรง และ Dojo Swap ดูท่าทางจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ เสร็จแล้วแต่ระบบยังไม่ได้เสถียร Dojo Swap นะครับจะเป็นตัวช่วยทำให้ราคาของ Shinja ดีขึ้น เมื่อวาฬนะครับ หรือผู้เล่นเนี่ยต้องการเข้ามาเก็งกำไรในกระดาน test นะครับ หลักการเนี่ยมันประมาณนั้นนะครับ แต่โดยรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องไปว่ากันเรื่องของเทคนิคกันอีกที แต่เอาแหละนะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะช่วยนะครับ การเชื่อมระหว่าง chain ต่างๆ ไม่ว่าจะ chain Ethereum chain BSC นะครับ แล้วก็ chain ของ Polygon นะครับ ที่จะสามารถมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น เนื่องจาก Shinja เนี่ยอยู่ใน chain ของ Ethereum และ Ethereum นะครับ ข้อจำกัดของมันที่วาฬไม่ค่อยเอามาเล่น ในกระดานเทรดถ้าไม่คุ้มจริงๆ และไม่ต้องการปั่นราคาจริงๆ นั่นก็คือเรื่องของค่าแก๊สนะครับ ราคาแพงมากๆ เห็นไหมครับ อย่างชิบะนะครับ วาฬจะไม่เอาเข้ามาเล่นเลย ถ้าเกิดในช่วงนั้น ราคาของ Ethereum ไม่ได้ดีมากนักสักเท่าไหร่ Shinja ก็แบบเดียวกันในช่วงนี้นะครับ ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองนะครับ ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ราคาเนี่ยมันไต่ขึ้นไป และตอนนี้พึ่งได้อย่างเดียวคือเหรียญ Ethereum จะเติบโตมากขึ้นนะครับ และ Dojo Swap จะเริ่มดีขึ้นเสร็จ อันเนี้ยเมื่อไหร่ที่เป็นช่วงขาขึ้นของ Bitcoin นะครับ หรือ Ethereum จะทำให้ Shinja เนี่ยราคาขึ้นนะครับ Dojo Swap เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้วาฬเนี่ยเอาย้ายนะครับจากใน Trust Wallet หรือ Cold Wallet Hard Wallet Hardware Wallet อะไรก็ตามเอาเข้ามาในกระดานมากขึ้น และสิ่งนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ Shinja เนี่ยเกิดการระเบิดราคาจริงๆ ซึ่ง dev เนี่ยเขาก็เตรียมตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเก็งกำไร แต่เอาละนะครับรอให้ Bitcoin ขึ้นก่อน Ethereum ขึ้นก่อน ราคา จะกลับมาโมเมนตัมเหมือนเดิม ตรงนี้แน่นอนนะครับ เนื่องจากวาฬ 50 ตัวที่ครองอยู่ในบนกระดาษในเหรียญของ Shinja เนี่ยน่าจะมีการทิ้งไปนะครับ เนื่องจากต้องการการสภาพคล่องศูนย์เลยเหลือ 14 ตัว ในประวัตินะครับ Shinja ค่อนข้างมีอะไรคล้ายคลึงกับชิบะมากขึ้น แต่ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า Shinja น่ะ ถ้าเกิดมันจะขึ้นจริงๆ มัน เจ้าของโปรเจกต์มีตังจริงๆนะครับ เข้ามาปั่นจริงๆเนี่ยราคา Shinja ป่านนี้ขึ้นไปแล้ว นะครับ ขึ้นไปเติบโตเป็น 1,000% แต่เอาละเขาไม่ใช้วิธีนั้นนะครับ เขาใช้วิธีใช้เรื่องของโปรเจกต์นะครับ การเข้ากระดานเนี่ยเราก็ต้องว่ากันอีกที แต่เราจะทำให้คุณเห็นนะครับว่า Shinja เนี่ย มีอะไรหลายอย่างเท่ากับชิบะ และน่าจะพฤศจิกายนปีนี้นะครับ Shinja เนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้า Binance เข้า Gate.io เข้าหัวบี้ พวกนี้กระดานพวกนี้จะมีกำลังซื้อเยอะ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละนะครับ แต่ระยะการเวลามากขึ้นนะครับ รวมถึง Bitcoin เนี่ยไปได้ถึงจุดสูงสุด จะทำให้ Shinja เนี่ยราคาอัพขึ้นไปอีก และผมกล่าวเอาไว้นะครับว่า ปีนี้ถ้าเกิด Bitcoin มันขึ้นมาดีเนี่ยราคา Shinja อาจจะเหลือ0 4 ตัว โดยที่เดฟนะครับสัญญากับท่านผู้ชมว่าจะทำให้ศูนย์หาย0 3ตัวปีนี้ แต่ผมว่า เป็นไปได้มากนะครับ ถ้าเกิดเหรียญมันโตจริงๆ โตอย่างต่อเนื่อง ยังไงคนที่เป็นตัวใหญ่เขาต้องเข้ามาปั่นเหรียญอยู่ดีสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาติดตามข่าวสาร Shinja ประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องของ การเก็งกำไรนะครับ ไม่ได้พูดถึงเทคนิค ไอ้ Dojo Swap นะครับ หรืออะไรมากมาย ถ้าเกิดจะไปศึกษาตรงนู้นนะครับ หาคลิปได้ดีๆกว่านั้น ก็ไปหาช่องอื่นนะครับ เราทำประเด็นนี้ จับประเด็นให้ถูกนะครับ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ นะครับ แล้วเราก็มีกลุ่ม Shinja หรือชินชาด้วย นะครับ ทักเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า Shinja นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% ย้ำนะครับ การเผา 3% และ ควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง อยากจะสนใจลงทุนเหรียญตัวนี้ ทักเข้าไปที่เพจแล้วกันนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Shinja นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา